สวัสดีครับพี่น้องครับ เทคนิคการปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ด ต่อจากคลิปที่แล้ว เป็น EP 3 ก็แล้วกันครับ เป็นการทำคลอดเพื่อกระตุ้นให้แตกยอดใหม่ครับ หลังจาก 1 เดือนผ่านไป เมล็ดผักหวานป่าบางหลุมบางเมล็ดก็สิสลัดเมล็ดทิ้งด้วยตัวเองได้ครับ แต่ก็มีบางเมล็ดที่ 1 เดือนผ่านไป 2 เดือนผ่านไปก็บ่สามารถสลัดเมล็ดออกได้ เฮาต้องซอยเขาครับ วิธีการนี้สวนของเฮาเอิ้นว่าการทำคลอดผักหวานป่าครับ คือการเด็ดเมล็ดออกจากฮากให้ขาดออกจากกันครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาเกิดแตกยอดขึ้นมาในส่วนที่เป็นส่วนฮากบนสุดที่เป็นลักษณะเป็นตอครับ ให้แตกยอดขึ้นมา ซึ่งเปรียบเสมือนการทำคลอดทารก ให้มีการแตกยอดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งต้นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สวมบทโหดครับ เด็ดไปเลยครับ บ่ต้องย้านมันตาย แต่ว่าช่วงที่เหมาะสมก็คือต้องสังเกตที่ข้อรากนะครับ ข้อต่อระหว่างรากกับเมล็ดนี่ต้องมีสีเขียว ถ้ามีสีเขียวนี่ก็สามารถทำคลอดได้ครับ สามารถเด็ดเมล็ดออกได้เลย เสียงสิดังแป๊กแป๊กเลยแหละครับ ช่วงเวลานี้เป็นการดูแลในเรื่องความชื้นนะครับ หลุมที่มีความชื้นที่เหมาะสมกะสิเฮ็ดให้ฮากของเขาเดินได้ดี หาอาหารได้ดี กะถ้าดินแฉะ หดน้ำดู น้ำขังนี่ สิเฮ็ดให้ฮากเน่านะครับ แล้วก็สิตายไปในที่สุด หรือถูกศัตรูพืช ศัตรูของเขาช่วงนี้คือ สัตว์ที่หากินตามพื้นดิน พวกจิ้งหรีด พวกกิ้งกือตัวน้อยๆครับ สิมากัดกินต้นอ่อนของเฮา ยอดอ่อนของเฮา กัดสองสามเทื่อก็บ่งอกขึ้นอีก ก็ตายคือกันครับ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สิเกิดเป็นต้นใหม่ ผักหวานต้นใหม่ครับ ก็ระมัดระวัง สวนของเฮาใช้วิธีตัดน้ำอัดลมเป็นท่อนเป็นท่อนมาครอบไว้ครับ เพื่อบ่ให้พวกจิ้งหรีดกิ้งกือย่างผ่าน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถซ่อยได้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นคลิปโหดๆครับ การทำคลอดเมล็ดผักหวานป่าโดยการหักข้อเขียว เด็ดข้อเขียวครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขในการเฮ็ดสวนผักหวานป่า สวัสดีครับ